ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของเศรษฐกิจนะครับเป็นประจำที่เราร่วมพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วละครับสวัสดีครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณศรีชัยและท่านฟังครับ
ครับช่วงนี้ในส่วนของเศรษฐกิจเนี่ยดูคึกคักมากขึ้นหรือเปล่าครับอาจารย์ครับเนื่องจากว่ากกต.เพิ่งรับรองในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสใหม่เนี่ยนะฮะก็แน่นอนแล้วครับว่าพอรับรองเสร็จแล้วเนี่ยไทม์ไลน์ของการที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับก็มีการเลือกประธานสภาเลือกนายกจัดตั้งรัฐบาลต่อไปเนี่ยนะครับมันก็เป็นทิศทางที่มันค่อนข้างที่จะเห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะครับว่าอนาคตของไทยเนี่ยจะมีรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ก็ผมขอสรุปก่อนว่าเศรษฐกิจคึกคักไหมผมก็บอกว่าคึกคักครับ ผมสังเกตจากจำนวนนักเรียนที่มาสมัครที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
<laughs>
แล้วก็จำนวนมากเนี่ย
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าหนึ่งคือคึกคักจริงๆ
อืม ครับ
สองเศรษฐกิจไทยก็ดีนะ เพราะว่าผู้ปกครองมาปั๊บก็บอกว่าจะมาเรียนในมหาลัยที่มีคุณภาพ สอนโดยคณาจารย์ที่มีคุณภาพ ซึ่งตอนนี้เปิดรับสมัครตรีโทเอกอยู่นะครับ
ครับ <laughs> ครับ
สมัครได้วันนี้นะครับ อันนี้อันนี้เสียงผู้ปกครองนะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเวลาคึกคักเนี่ยมันต้องมี
ตัวอย่างให้ฟังอ่า
indicator หรือว่าบารอมิเตอร์ที่การวัดถูกไหมอันนี้ผมตอบคำถามนะคุณศรีชัยถูกไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ครับ ครับ ก็คึกคักนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศของเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันมีความคึกคัก
ครับ
แต่ว่าความคึกคักต้องแยกก่อนมันเป็นรูป
ครับ
K shape
อืมครับ
เราคุยกันประจำ K shape คือตัว K ขาขึ้นมี
ครับ
เราจะเห็นว่าไปห้างร้านต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าคุณศรีชัยเนี่ยไป
อืม
รับประทานอาหารในวันเสาร์
ครับ
แบบห้างดังๆ ห้างใหญ่ๆ สตรีทฟู้ดตลาดนัดกลางคืนเนี่ย
อ๋อ ครับ
อุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยผู้คน
เยอะมากนะฮะอาจารย์
อันนี้เราเห็นด้วยสายตานะ
อืม
อันนี้คือกรุงเทพนะและปริมณฑลแต่ไปดูต่างจังหวัดทำไมเงียบจัง
อ๋อใช่ครับ
อ่ะบางทีต่างจังหวัดจะพูดนะครับ
ครับ
พอเราบอกท่องเที่ยวโอ้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กโอ้ดูคึกคักมาก
อืม
ดูแบบโอ้โหแบบมีรีวิวกันเต็มที่
คนนั้นไปนี่คนนี้ไปนั่น <chuckles> ครับ
อ่ะใช่ไหมแต่ท้ายสุดบางคนบอกโอ้จังหวัดของผมไม่มีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่
ใช่ครับ <chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า K-shape เนี่ยมันก็มีหลายจังหวัดหลายธุรกิจหลายกลุ่มที่ยังซึมตัวลง
อืม
นะครับหรือว่ายังไม่มีสัญญาณฟื้นนะครับแต่ว่าภาพรวมเศรษฐกิจคือฟื้นดูคึกคักขึ้นอันนี้ผมตอบโดยรวมก่อนเพราะว่าบางคนบอกเอ้าอาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยไม่เห็นจริงเลยแถวบ้านผมไม่เห็นมันคึกคักเลย
ครับ ครับ อืม อืมครับ
ซึ่งบางทีผมก็สังเกตนะครับเอ๊ะวันวันอาทิตย์ทำไมรถมันว่างจัง
อืมครับ
นะคือผมก็ออกมาสอนหนังสือเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะวันเสาร์มันรถติดวันอาทิตย์ทำไมว่างจัง
ครับ อ้อนั่นน่ะสิครับ
นะแล้วมันบรรยากาศเศรษฐกิจมันก็เขาเรียกว่ามันยังไม่ชัดเจนยังแกว่งไปแกว่งมาพอตอนนี้
อืม
พอกกต.ประกาศ
ครับ
นะครับห้าร้อยรายชื่อ
ครับ
อันนี้ชัดเจนแล้วว่าที่คึกคักเนี่ยคือ การเมืองคึกคักละ
<laughs> ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
การเมืองนำเศรษฐกิจแล้วตอนนี้การเมืองคึกคักโอ้นี่นะเดี๋ยวจะรับรองสสแล้วนี่เตรียมนะฮะอ่าก็คือทำอ่าเลือกประธานสภา
อืม เลือกประธานสภา เลือกนายกต่อไป
ไปลงทะเบียนถ่ายรูปสสโอ้บรรยากาศนักข่าวบรรยากาศทางเกียรติกายเนี่ยผมว่าคึกคักแน่นอน
อืม ครับ คึกคัก อืมครับ
พอคึกคักเหล่านี้เงินจะสะพัดขึ้นเพราะไงเพราะต้องมีกิจกรรมถ่ายรูปไงตัดสูตรไง
ครับ อ๋อ ใช่ครับ ใช่
นะฮะเพราะเอ๊ะแบบนี้มันบรรยากาศสื่อสารมวลชนคนก็จะมองอ่าคนก็จะติดตามคือบรรยากาศมันก็จะคึกคักแล้วคนรู้สึกอ่ะเปิดสภาสักทีแน่
ครับ อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะว่าคึกคัก
ครับ
มันบรรยากาศคึกคักเพราะตอนนี้ทุกคนใช้สถิติหรือใช้คำวลีเด็ดคือ wait and see
อืม
รอดูนะซึ่งคำนี้ยังใช้ได้นะครับอ่ะผมถามคุณศรีชัยและไม่ต้องตอบนะท่านผู้ฟังก็ได้
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ถามว่าหนึ่ง
ครับ
ใครเป็นนายกรัฐมนตรีให้เขียนชื่อลงเลยไปต้องตอบนะครับ
ครับตอบในใจกันนะครับ
เชื่อไหมว่า
<chuckles>
ชื่อหลากหลายมากนะครับอ่ะถามใหม่ก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมนายกคือคุณพิธาไหมอ่ะ
อืม
ก็จะมีคนตอบว่าใช่ไม่ใช่อยากเห็นอยากมากอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นผมฟังจากโลกโซเชียลแล้วก็กระแสสื่อทั้งหมดนะครับ
อืม ครับ
เพราะมันจะมีเรื่องของมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งนี่โอ้เป็นเลขดัง
อา ครับ
แต่ที่ดังกว่าคือหกสามศูนย์
ทำไมดังครับอาจารย์
ผมไม่รู้จะพูดไงนะอ้าวหกสามศูนย์ก็นี่ว่าที่นายกคุณพิธาเนี่ยเขาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเขา
อ๋อ ไม่ได้ตามข่าวขออภัย
จับเลขหกสามศูนย์ครับ
อ๋อๆๆๆถูก
และปรากฏว่าเลขท้ายสองตัวออกสามศูนย์เนี่ย
อ๋อใช่ ๆ ๆเออ
เพราะนายกคนที่สามสิบ สามศูนย์โอ้เลขนี้ดังมาก
โอ้โฮ ใช่ ใช่ครับอาจารย์
นะครับ
เออ
แล้วก็ท้ายสุดผมอยู่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลผมเกาหัวแล้วอู้ตายแล้วจะหาว่าล็อกเราเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันพอดีกันทุกครั้งเลยครับอาจารย์ครับ
เราล็อกเองว่า ฮะ
นี่แอบนอกเรื่องนิดหนึ่งก่อน ตั้งแต่ตอนที่ผลการเลือกตั้งออกมาแล้วนะครับ
อ่า
พรรคที่ได้คะแนนมากที่สุดก้าวไกล
ครับ
อย่างเงี้ย ก็ออกเก้าเก้า <chuckles> แล้วก็
อ่ะ อ่ะ ฮะ
ศูนย์เก้า
ฮะ
อีก อะไรอย่างงี้อีกครับอาจารย์ครับ
เราก็อย่างนี้ไงเราเอาสายมูเตลูก็แสดงว่าคุณพิธาเนี่ยเขาขลังไง
อืม อ๋อ
คือเราไม่รู้ว่าก้าวไกลคุณพิธาก็ต้องขลังถูกไหมฮะ
ครับ
ไม่งั้นมันก็ไม่แม่นขนาดนี้แต่ว่าหลายคนบอกโอ้ล็อกหรือเปล่าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกเอ๊ะเราจะล็อกทำไมถูกไหม
อืม ๆ ใช่ครับ
มันไม่มีผลต่อเราถูกไหมครับ
ครับเออ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่ากลายเป็นเลขดังนะเพราะท้ายสุดเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าบรรยากาศตรงเนี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยใครจะเป็นนายกเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราคุยในรายการเขามีปอพรู้จักไหมปอพ
อา อืม ครับ ครับอาจารย์ครับ
ก็คือชื่อย่อของนายกครับปอพ
อืม อืมอืม อืม ๆ ครับ
ใช่ไหมก็ชื่อย่อเพราะณวันนี้เนี่ยพอการเมืองมันไม่นิ่งเนี่ยเราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วใครเป็นรัฐบาลอ่ะถ้าพรรคก้าวไกลมาเราก็อ่านนโยบายเศรษฐกิจออกละ
อืม ครับ
พรรคก้าวไกลบอกร้อยวันเขาทำอะไรอย่างน้อยขึ้นค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบเราก็วิเคราะห์ถูกถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็จะตัดสินใจเอ๊ะเราจะซื้อเครื่องจักรดีไหมเราจะซื้อหุ่นยนต์มาดีไหมเราไม่จ้างงานดีไหมมันจะได้เคลียร์และชัด
อืม ครับ
แต่ท้ายสุดเนี่ยเอ๊ะถ้าสมมติว่านายกไม่ได้มาจากพรรคก้าวไกลล่ะ
อื ม
หรืออาจจะมาจากการที่หนึ่งห้าหนึ่งทำงานถูกตัดสิทธิ์ล่ะถูกไหมครับ
ก็จะมาอีกแนวหนึ่งอืม
เอ๊ะและถ้าเปลี่ยนเป็นพรรคเพื่อไทยเขาจะมาไหมแล้วเป็นขั้วเดิม
ครับ ครับ
จะเกิดไหมมันก็ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยและขั้วอื่นสิอ่ะก็เริ่มคิด
อืม อา ครับ
เอ๊ะแล้วนี่กำลังตกลงกันได้หรือยังว่าใครเป็นประธานสภา ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยแล้วเขาจะแย่งชิงกันไหมเห็นนะฮะ
อืม อืม ครับ
จินตนาการเราเริ่มเฟื่องฟูแล้วแล้วตอนนี้รายชื่อของนายกก็ไม่ได้มาจากสองพรรคแล้วนะมีแคนดิเดตเพิ่ม
ครับ
ไม่ใช่ก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทยแต่มาจากพรรคอื่นๆดังนั้นเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่านโยบายการเมืองเนี่ยจึงไม่สามารถระบุได้ชัดว่าการเมืองไหนจะมาพรรคไหนจะมาและนโยบายเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนายกจะเป็นใคร
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นบรรยากาศคึกคักเนี่ยมันเป็นความคึกคักของเขาเรียกว่าปี่พาทย์โหมโรงในเวทีการเมือง
อืม ครับ
คือการแสดงเริ่มละ
อื
ตอนนี้ยังไม่ได้ออกแขกนะ
ม ๆๆ ครับ
บรรยากาศออกแขกเนี่ยคือเลือกประธานสภา
อ๋อ ครับ
คือโฆษกออกมาประกาศละ
ครับ
คอนเสิร์ตกำลังแสดงอ่าถูกไหมครับ
อืม ๆ ๆ ครับ
แสดงเราไม่รู้ว่านักร้องนำออกมาเนี่ยหล่อเพรียว
เออ
หรือว่าสวยเก๋อ่าเราไม่รู้
อืม
แต่เราจะเห็นโฆษกเนี่ย
ครับ
ก็คือคือผมก็เปรียบเปรยเฉยๆนะสมมติเราเห็นประธานสภาละรู้ละอ่ะสมมติประธานสภาเพื่อไทยได้เอ้ยก็เป็นข้อตกลงสิ
<chuckles> ครับ อา อืม ครับ
แสดงว่าก้าวไกลอ่ะเขาคงเป็นนายกและให้เพื่อไทยเป็นประธานสภา
อืม
ก็เปลี่ยนใหม่เอ๊ะถ้าก้าวไกลเป็นประธานสภา
ครับ
และเขาโหวตสวนกันไหมหรือเขาโหวตแย่งกันไหมเสนอชื่อแย่งไหม
อืม
บรรยากาศจะออกมาหมดครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้ภาพเศรษฐกิจเนี่ยจึงต้อง wait and see แล้วก็เคลื่อนไปตามจังหวะของอารมณ์ทางการเมือง
อื
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมนะคุณศรีชัยคุณศรีชัยเปิดหัวมาว่าเศรษฐกิจคึกคักใช่ไหม
ม ครับ ครับ
ผมก็เปรียบเปรยว่าใช่เพราะว่านักเรียนมาสมัครที่มหาลัยหอการค้าไทยเยอะมาก
อืม ครับ
สมัครตรีโทเอกวันนี้เนี่ยนะครับดูคึกคัก
ครับ อา ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าบรรยากาศของเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยจะคึกคักตามนั้นหรือเปล่าต้อง wait and see ครับ
ต้องรอดูต่อไปนะฮะ พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ อาจารย์ก็เปิดประเด็นมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวของการจ้างงานเนี่ยนะครับ ก็คืออย่างที่ทราบกันดีแหละ นโยบายในเรื่องราวของการขึ้นค่าแรงเนี่ย คือคนที่เป็นลูกจ้างถูกใจ แต่ว่าคนที่เป็นนายจ้างเนี่ยนะครับ อาจจะหนักใจอะไรแบบนี้ เราก็เคยพูดคุยกันในเรื่องราวนี้กันแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นในเรื่องราวของการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของ เอ ไอ ตอนนี้เนี่ยพูดถึงกันเยอะเลยนะครับอาจารย์ครับ เอาหน้านิ่งๆของเราไปใส่เสียงปากเราก็ขยับเองได้ อันนี้ก็เป็น เอ ไอ หรือว่า เอ ไอ ที่เป็นหุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยนะฮะอาจารย์ครับ มันพัฒนาก้าวหน้าไปเยอะเลย และที่สำคัญเนี่ยพวก เอ ไอ หรือว่าหุ่นยนต์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำงานแทนคนแล้วนะครับอาจารย์ครับ ไม่เหนื่อย ไม่กิน ไม่หิวข้าว ไม่ลาป่วย ไม่ลากิจ ไม่ใดๆนะฮะอาจารย์ฮะ ทีนี้เนี่ยคนที่ปาดเหงื่อเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าผู้ที่ถูกจ้างงานหรือว่าคนที่เป็นคนทำงานรับเงินเดือนกินข้าวแกง
ครับ
เดินดินกินข้าวแกงแบบพวกเราอะไรเงี้ย ยังไงไหมครับอาจารย์ครับ
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติมนุษย์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ในการปรับตัวนะแล้วก็เป็นเรื่องของธุรกิจหรือว่าแม้กระทั่งเป็นเรื่องของประชาชน
อืม ครับ
เราคิดง่ายๆก่อนตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราส่งข้อความในระบบโซเชียล ผมเนี่ยยังใช้ระบบการพิมพ์นะ
ครับ
อันนี้ผมพูดตรงเลย
ครับ
นะครับขณะที่บางคนเนี่ยใช้ระบบของการพูด
อา แล้วให้มันพิมพ์ไปเอง
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ถามว่าพูดทำไมอ่ะมันง่ายไงถามว่าพูดคือ
อืม
เอ ไอ ใช่ไหมใช่
ครับ
เขาก็จับสัญญาณเสียงของเราแล้วแปลงออกไปก็เป็น เอ ไอ ประเภทหนึ่ง
ครับ
อีกหน่อยคงไม่ต้องพูดมากอ่านในเขียนจดหมายรักให้แฟนเนี่ยที่ส่งไปในไลน์ก็เขาเขียนเองแบบ Chat จี พี ที ถูกไหมครับ
อ๋อ ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องพูดถึงธุรกิจอะตัวมนุษย์ทั่วไปที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยยังปรับเลยใช้ เอ ไอ
ครับ
คำถามณวันนี้มีใครใช้ไปบ้างไหมถ้าไม่ส่งของใน
อืม
Facebook ตอนนี้ถามว่ามีใครใช้
อืม
Messenger ไหมในการส่งของไปไม่มีครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้การส่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กในระบบของ Connect ที่เราเรียกกันว่า ไลน์ ถูกไหม
อืม ๆ ใช่ครับ
และก็ท้ายสุดเนี่ยเราก็ไม่เดินทางไปกินอาหารละเราก็ให้ Delivery Rider มาส่ง
อืม
เพราะเนี่ยผมเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยเราจะเห็นว่า Delivery ก็จะเป็นบริษัทที่เอาโดรนบินมาส่งเราแทน
<chuckles> ครับ
และอีกหน่อยก็ไม่ต้องอ่ะแค่โทรศัพท์แล้วเปิด จี พี เอส ไว้อ่ะเดี๋ยวโดรนบินมาหาเราเองอ่ะ
อ๋อ ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คือไอ้นี่คือวิวัฒนาการที่มันเกิดได้และเราผู้บริโภคเราก็จะใช้มัน
อืม
แต่ธุรกิจก็จะปรับเพราะนั้นผมถามว่าแล้วคนอยู่ตรงไหนล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือศรีชัยจะเห็นไปเลยนะครับว่าตอนเนี้ยทุกอย่างไปที่เทคโนโลยีอยู่แล้ว
ครับ
จะมาแทนคนอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งเราระบบการก่อสร้างระบบการก่อสร้างเนี่ยตอนเนี้ยมันจะมีระบบ prefab นะครับ prefab
ครับ อืม
ก็คือก็คือเขาจะเอาของก่อก่อสร้างเนี่ยอย่างเช่นคานของรถไฟฟ้าเห็นไหม
อืม อ๋อ ครับ
เขาก็จะเหมือนกับตัวเลโก้เอามาต่อเขาจะขนมาเอารถเทรลเลอร์ขนยาวๆมาแล้วก็เอาเครนเอามาวางเสร็จคนก็มาประกอบ
อ๋อ ครับ
เขาไม่ต้องหล่อหน้างาน
อืม
เพราะนี่คือกลไกธุรกิจที่จะลดต้นทุนใช้เครื่องมือเครื่องจักรมากขึ้น
ครับ
แต่ค่าแรงแพงมันเร่งทันทีเลยนะครับเร่งทันทีเลยสมมุติว่าผมถามว่าตอนเนี้ยถ้าให้ไรเดอร์มาส่งของเรากับให้ให้เราขับรถไปทานอาหารเองอ่ะถามว่าทำไมเราใช้ไรเดอร์ล่ะมันประหยัดกว่าเยอะครับ
ครับ ใช่ครับ สะดวกด้วย อืม
ประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกสบาย
ใช่ครับ
เพราะนั้นประเด็นสำคัญจริงๆตอนนี้คือว่ามันคือค่าแรงแพงคือตัวเร่งในการทำให้คนเนี่ยถูกทดแทนด้วยเครื่องจักรเร็วขึ้นแต่
อืม
หลายธุรกิจก็ยังใช้คนครับ เอส เอ็ม อี ก็ยังต้องใช้คนแต่ว่าเนี่ยผมถาม survey มาตลอดเวลาถามว่าอ่าแล้วถ้าค่าแรงเพิ่มทำไงก็หนึ่งก็ต้องทนเนี่ยต้องจ้าง
ครับ
ก็กำไรน้อยลงทนเอาอันที่สองคือก็ต้องลดคนครับแน่ๆเพราะว่าสู้ไม่ไหวมันก็คือการปรับตัวนะครับของแต่ละคนเพราะฉะนั้นผมตอบคำถามคุณศรีชัยนะ
อืม อืม ครับ
เร่งแน่แล้วก็ไอ้ที่บอกว่าเขาจะย้ายฐานการผลิตเนี่ย
อืม ครับ
ผมฟังซุ้มเสียงจากการที่พูดคุยก็มีบางส่วนตัดสินใจย้ายนะครับหรือไม่ลงทุนในประเทศไทยอันนี้มีจริงแต่ผมเชื่อว่ามันก็คือสิ่งที่เราจะกำหนดตามนโยบายของรัฐบาลที่เราเลือกมาถ้ารัฐบาลเขาเลือกอย่างนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลเลือกแล้วเราก็ต้องรับสิ่งที่เกิดขึ้นจากนโยบายครับ
อือๆๆ อืม อืม ครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของ การปรับตัวเองเนี่ยนะครับในการเรียนการสอนเองก็ดีในเรื่องราวเนี้ยนะฮะแน่นอนแล้วว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยผลกระทบที่ตามมาเนี่ยนะครับก็คือนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเล่าเรียนอยู่แหละนะครับโดยเฉพาะในระดับมหาวิทยาลัยเองในส่วนของทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเองนะครับอาจารย์ครับมีแนวทางในการสอนหรือว่าแนวทางในการให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆนักศึกษาที่เรียนในเรื่องราวเนี้ยในการปรับตัวเนี่ยนะครับในการที่จะต้องแข่งกับ เอ ไอ ยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ครับก็ผมบอกเอาเบื้องต้นก่อนนะ
ครับ
วันนี้แบบสดๆร้อนๆเลยนะ
ครับ
วันนี้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราทำบุญครบรอบหกสิบปี
อืมครับ
แล้วเราก็นิมนต์สมเด็จเจ้าคุณธงชัย
ครับ
ผมเรียกชื่อที่เราคุ้นของท่านนะครับสมเด็จเจ้าคุณธงชัยมา
ครับ
ท่านก็ให้คำคำหนึ่งซึ่งเรายึดเป็นนโยบายแล้วเราก็ทำอยู่แต่ท่านบอกให้เน้นคำนี้เลยคือคำว่า human innovation
ครับ
นั่นก็คือคำว่ามนุษย์ทันสมัย
ครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยในการปรับปรุงการเรียนการสอนเนี่ยท่านก็มาที่มหาวิทยาลัยนะครับมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทำบุญ
อืม ครับ ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็มาดูอันแลบ
อืม
ท่านก็มาดูสิ่งต่างๆแล้วท่านก็บอกว่าเอาละท่องเที่ยวเนี่ยเชื่อมโลก
ครับ
นะครับแล้วท่านมาดูเสร็จก็ท่านให้คำแนะนำเยอะมากและท่านบอกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงเร็วทั้งการเรียนการสอนให้คนทันสมัย human innovation
ครับ
นะครับและท่านบอกว่าโมเดลทางธุรกิจเนี่ยต้องดีนะครับ
อืม
และท่านก็บอกว่าเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลา
อืม
คือเรื่องแบบนี้คือคุณชิชัยครับ
ครับ
ชัดเจนนะว่าเราต้องทำ
อืม
และเราก็ทำท่านสมเด็จท่านมาเห็นปั๊บท่านก็เห็นว่าโอ้โหนี่เราทำแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวเร็วและแรงแล้วก็ทันสมัยเพราะเรามีนักธุรกิจนายกสภาวันนี้ก็มานะครับท่านประธานหอการค้าไทยท่านสนั่นอมรกุล
ครับ
เราก็รับคำท่านหมดนะครับเพราะฉะนั้นคุณศรีชัยผมพูดด้วยความมั่นใจเลยนะว่า
ฮะ
ระบบการศึกษาไทยต้องปรับอยู่แล้ว
อืม
มหาลัยหอการค้าไทยเป็นมหาลัยเอกชนและมีนักธุรกิจเป็นเจ้าของ
ครับ
นักธุรกิจที่ขายของยอดขายประมาณแสนล้านนะครับยอดขายระดับหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยเป็นกรรมการสภา
อืม ครับ
และเขาชี้เลยว่ามหาลัยหอการค้าไทยต้องปรับอะไรและเขาก็จะให้นักธุรกิจเนี่ยมาเชื่อมโยงกับมหาลัยหอการค้าไทยว่าส่งเด็กนักศึกษาไปฝึกงานนะครับเพราะขนาดวันนี้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าขนาดแลบเรามีเนี่ยยังไม่พอนะเราต้องเปิดให้นักศึกษาเนี่ยไปฝึกงาน
อืม อืม ครับ
และขนาดฝึกงานต้องได้เงินไอ้เรื่องแบบนี้เราทำหมดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นก็คือแนวทางที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยจะปรับตัวซึ่งผมก็คงจะพูดว่าไม่ใช่เฉพาะมหาลัยหอการค้าไทยปรับนะผมเชื่อว่า
อืม
มหาลัยต่างๆทั่วประเทศไทยก็จะปรับไปแนวนี้ทั้งรัฐและเอกชนนะครับครับ
ครับอืมนะฮะก็ต้องมีการปรับตัวกันนะครับอาจารย์ครับทีนี้เนี่ยมามองเรื่องราวของการแข่งขันนะครับอาจารย์เราเคยได้ยินคำว่าการแข่งขันนะอย่างเช่นการแข่งขันกีฬาอันนี้ก็วัดการแพ้การชนะด้วยกติกาต่างๆนานาอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องของการแข่งขันทางเศรษฐกิจหรือว่าการแข่งขันทางธุรกิจอันนี้มันชัดเจนแล้วการแข่งขันทางธุรกิจแต่ว่าการแข่งขันทางเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะมันวัดกันจากอะไรมันมีผู้แพ้ผู้ชนะไหมครับอาจารย์ครับหรือว่า
ครับ ครับ ครับ
มันต้องดูจากอะไรฮะอาจารย์ฮะ
ผมเอาในภาษาข่าวเลยนะ
ครับ
คุณศรีชัยและท่านฟังคงจะเห็นนะครับวันนี้เนี่ยนะครับแอนโทนีบลิงเคนเดินทางไปที่ประเทศจีน
อืมอืม
ไปคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนะครับ
ครับ
และก็ได้มีโอกาสพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ ด้วยเขาเรียกว่าภาษาเขาเลยใช้ว่า unexpected เลยนะครับ
อืม ไม่ได้คาดหวัง
เพราะเขาไม่ได้โปรแกรมแน่นอนว่าจะสามารถพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหรือไม่
อืม ครับ
ปรากฏประธานาธิบดีสีให้เข้ามา
อืม ครับ
ผมพูดถึงสหรัฐกับจีนเนี่ยคุณศรีชัยและท่านฟังนึกถึงอะไรครับ
ก็การแข่งขันกันแหละครับอาจารย์ครับ
อ่าโอเค
<chuckles> ชัดเจน
เขาพูดถึงเศรษฐกิจฮะ
เศรษฐกิจ ใช่ครับ
เพราะเศรษฐกิจสหรัฐคือเบอร์หนึ่งแต่ประเทศจีนหายใจลดต้นคอนี่ขนาดลดต้นคอห่างๆนะ
ครับ <chuckles>
จี ดี พี สหรัฐเนี่ยตัวเลขออกมาเนี่ยมีอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก จีนอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะต่างทั้ง เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
แต่สหรัฐเนี่ยรู้สึกว่าจีนหายใจดังครับ
อืม <chuckles>
คืออยู่ห่างขนาดนั้นหายใจดังเลยกลัวถูกวิ่งสี่ร้อยเมตรแล้วถูกแซงอ่ะ
เออ <chuckles> เออ มาแผ่ว
นี่สี่ร้อยเมตรกลัวถูกแซงนะ
ครับ
ไม่ใช่วิ่งมาราธอนนะหรือฮาล์ฟมาราธอนนะ
ครับ
ถ้าวิ่งมาราธอนเนี่ยผมว่าสหรัฐเขาคงรู้สึกว่าโอ้โห阿拉สก้าหนาวมากอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยคืออาจารย์ไม่ได้นึกถึงธุรกิจแล้วนะครับ
ครับ
และเศรษฐกิจเนี่ยเรานึกถึงอะไรเรานึกถึง จี ดี พี ขนาด จี ดี พีของโลก
อืม ครับ
เพราะตอนนี้ประเทศที่มีอำนาจซื้อสูงสุดในโลกเบอร์หนึ่งคือจีนนะครับ
ครับ
เพราะเรามีเงินน้อยสมมติผมบอกผมอยู่เมืองไทยนะ
ครับ
เราอยู่เมืองไทยกันเนี่ยเรามีเงินเท่านี้เราซื้อของโอ้โหเต็มที่เลย
อืม
เราสามารถกินใช้ได้แต่เขาบอกถ้าได้เงินเดือนเท่าเมืองไทยไปอยู่ประเทศอื่นที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วเช่นอเมริกาเยอรมันอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้นะครับได้เงินเดือนปริญญาตรี
อืม
หมื่นห้าพัน
ครับ
เพราะค่าครองชีพมันต่างกันเพราะนั้นเนี่ยเขาจะราคาของกับค่าครองชีพเนี่ยผสมผสานกันเขาเรียกว่า purchasing power parity
ครับ
ก็คืออำนาจซื้อซึ่งจีนคือเบอร์หนึ่งของโลกครับและอินเดียก็เป็นเบอร์สองของโลกนะแต่ผมจำไม่ผิดเนาะแต่จีนนะเบอร์หนึ่งแน่นอนเลยเพราะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันคือเรื่องของการแข่งขันทางเศรษฐกิจแต่ผมกลับมาพอเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ปั๊บผมถามงี้ดีกว่าว่าคือสิใจนึกถึงธุรกิจสินค้าที่ดูโดดเด่นในใจอะนึกถึงยี่ห้ออะไรบ้างคือใจไล่มาเนี่ยยี่สิบอันดับแรกมีสินค้าจีนมากขึ้น
อืม ครับใช่ครับ อืม ครับ อืม อ้อ ใช่ครับอาจารย์ครับ
และนี่ยิ่งหนักใหญ่นะมีบางคนที่อยู่ในแวดวงการเงินเนี่ยเขาบอกว่าพอเอาการเงินสหรัฐเอาการเงินยุโรปเอาการเงินไทยเอาการเงินจีนเนี่ยให้เรียงลำดับที่ว่าใครทันสมัยสุดเนี่ยเชื่อไหมครับระบบการเงินของจีนใช้แอปพลิเคชัน
อืม อืม อื
จ่ายตังค์ไม่ต้องจับเงินสด
ม ครับ
ระบบการเงินของไทยเดี๋ยวนี้ผมเห็นคนซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจ่ายเงินห้าสิบบาทเนี่ยใช้แอปพลิเคชันแล้วนะครับ
<chuckles> ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นที่ประเทศบางประเทศในตะวันตกเนี่ยยังต้องควักเงินสดจ่าย
ใช่นะครับ ไอ้ เอาง่าย ๆ เลย อย่างอังกฤษเนี่ยก็ยังต้องใช้เงินจ่าย บางที่ไม่รับทั้งบัตรเครดิต ไม่รับทั้งการโอน การอะไรต่าง ๆ นานาเลยนะครับอาจารย์ Cash only นะครับ
ครับ พอพูดแบบนี้ปั๊บเนี่ยคุณศรีชัยและท่านฟังจะนึกถึงเศรษฐกิจหรือธุรกิจ
อืม ก็เรื่องของเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
ใช่ครับอาจารย์
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นณวันนี้นี่คือตัวอย่างการแข่งขันทางเศรษฐกิจครับ
อืม
และนั่นก็คือสิ่งที่ประเทศไทยก็ชอบยึดไว้เป็นตัวเทียบก็คือคำว่า competitiveness
อืม
index หรือ competitiveness ของไทยความสามารถในการแข่งขันซึ่งเราอยู่ในระดับที่ประมาณยี่สิบแปดของหกสิบประเทศ
ครับ
เราไม่เด่นในการแข่งขันระยะยาวเนี่ยถ้าเราไม่ปรับเราจะสู้ไม่ไหว
อืม ครับ
เบอร์หนึ่งของอาเซียนคือสิงคโปร์เบอร์สองอาเซียนมาเลเซีย
อืม
แล้วเราก็ถูกประเทศเพื่อนบ้านกำลังหายใจรดต้นคอดังๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจสำคัญมากนะครับ
เวียดนาม นะครับ <chuckles> อืม
Ease doing business เป็นสิ่งที่นักธุรกิจเนี่ยต่างชาติเข้ามาดูว่าประเทศไทยเนี่ยมาติดต่อแล้วเนี่ยมันยุ่งยากไหม
โอ้ครับ
มันมีคอร์รัปชันไหม
ครับ
รัฐบาลไทยเนี่ยในชุดปัจจุบันนะครับ
ครับ
จึงเน้นเรื่องการแก้ไข competitiveness และก็เรื่องของ ease doing business เราจึงได้ยินคำว่า
อืม
regulatory guillotine คือแก้กฎหมายที่ล้าสมัยและตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ยินมาแต่ผมก็ยังไม่ได้พิสูจน์นะ
อืม ครับ
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปติดต่อหน่วยงานราชการเท่าไหร่นักนะครับ
ครับ
ก็คือเราต้องเอาบัตรประชาชนไปไหม
ทุกวันนี้ใช่ไหมครับ บัตรประชาชนใช้ใบเดียวนะครับอาจารย์ครับ
อ่ะใช่ใช้ไปทะลุนะแต่จริงๆเราเห็นนะเมื่อก่อนเวลาไปทำอะไรต่างๆโอ้โหต้องซีล็อกนะ
อืม ครับ <chuckles> ใช่ใช่ครับอาจารย์
นะต้องถ่ายเอกสารถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้มันสะดวกมากขึ้นอันนี้คือสิ่งต่างๆที่มันจะปรับเพื่อความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจนะครับสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ
สอนที่มหาลัยหอการค้าไทยทั้งหมดเลยเชื่อไหม
อืม <chuckles> ถ้าไม่เชื่อต้องไปทดสอบด้วยตัวเองนะครับอาจารย์ ของแบบนี้
สมัครเรียนได้เลยมหาลัยหอการค้าไทยนะครับ
<chuckles> เออได้เลยครับ อย่างงี้ก็ต้องมี
ครับ
เขาเรียกว่าทุนการศึกษานะครับ มอบให้ <laughs> นะครับ
ครับอ๋อได้งั้นส่งไป ได้ครับได้ครับอ่ะ
เออ นะอาจารย์ครับ
ครับ
อีกเรื่องราวหนึ่งครับ
ครับ
ที่เมื่อกี้คุยถึงเรื่องจีนเนี่ยนะ คือมันจะมีการจัดงานนะครับ ในประเทศไทยเป็นการที่รวบรวมนักลงทุนชาวจีนนะครับ เห็นเขาบอกว่าจะมาประมาณสัก สี่พัน กว่าคนเลยทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะ มาเขาเรียกว่าในงานประชุมผู้ประกอบการจีนโลกเนี่ยนะฮะ คือตอนนี้เนี่ย คือผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า เอ๊ะ จีนเนี่ยมากลืนเรื่องราวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยตั้งแต่ช่วงไหนเมื่อไหร่ยังไงครับอาจารย์ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนเขาเป็นเสือเงียบนะฮะ แต่ตอนนี้เขาเป็นมังกรพังงาดเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับก็ต้องบอกครับว่าจริงๆเนี่ยตัวจีนเองเนี่ยนะครับหลักการก็คือจีนไม่ใช่เสือเงียบนะตั้งแต่เข้า ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยผมอาจจะจำปีไม่แม่นนะครับคือปี
ครับ
สองพันหก สองพันห้า เนี่ยนะครับ
ครับ
หรือก่อนหรือช่วง สองพัน เนี่ยปีคศนะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยจีนก็ถูกจับตามองมาตลอดว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่และประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกเนี่ยจีนคือมหาอำนาจของโลกแน่นอน
อืม ตั้งแต่ก่อนใช่
แล้วก็คนที่ครองโลกมากที่สุดอาณาเขตเนี่ยคือเจงกิสข่าน
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับราชวงศ์หยวนของจีนเนี่ยซึ่งมาจากมองโกลเนี่ย
ครับ
แล้วก็คือที่ดังมากสร้างเส้นทางสายไหมคือกุบไลข่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเองเนี่ยเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกแน่ๆและตอนช่วงของจักรพรรดิองค์สุดท้ายเนี่ยเราสังเกตนะครับว่านานาชาติเนี่ยไปที่เมืองเซี่ยงไฮ้
อืม อืม ครับ
นะครับจนทำให้เพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เนี่ยดังจำได้นะสี่บนเฉียงว่านี้นะครับ
อา ใช่ครับ
มันสะท้อนถึงเมืองเซี่ยงไฮ้ที่ดังเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเนี่ยพอเขากลับเข้ามาอยู่ในเวทีโลกเนี่ยค้าขายได้เนี่ย
ครับ
จีนจึงเข้ามาเด่นมากแต่ถ้าถามว่าจีนเนี่ยเข้ามาเด่นมากตอนไหนผมคงต้องบอกนะครับว่าหลังจากประมาณ สองพันเก้า
อื
เพราะว่า สองพันแปด เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นเจอ hamburger crisis
ครับ
และอเมริกาเองกลายเป็นประเทศลูกหนี้รายใหญ่มากขึ้นของโลก
อืม
ดังนั้นเนี่ยจีนเนี่ยจะเริ่มพังงาดตั้งแต่ปี สองพันแปด เพราะถ้าจำได้ประธานาธิบดีบุชเนี่ยนะครับ
ครับ
เข้าไปอำลาตำแหน่งมาที่ไทยเขาบอกว่าวันที่ แปด เดือน แปด สองพันแปด มีโอลิมปิกที่เซี่ยงไฮ้
อื
ผมแม่นตัวเลขมากเลยเห็นไหม
ม ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าจีนเนี่ยเริ่มโดดเด่นคือปี สองพันเก้า เป็นต้นมาครับ
ครับ
และถ้าถามว่าณวินาทีนี้ซาอุดิอาระเบียพูดชัดนะครับโดยรัฐมนตรีกระทรวง Energy ของเขาพลังงาน
ครับ
บอกว่าจีนไม่ใช่คู่แข่ง
อืม
จีนคือ partner เพราะว่าจีนตอนนี้คือผู้นำของโลกด้านเศรษฐกิจและในอนาคตจีนยังเป็นผู้นำต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าถามผมณวันนี้จีนเด่นวันเด่นคืนครับ
อ๋อ ครับ อืม นะฮะ ก็เรียกว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าสินค้าแบรนด์ต่างๆที่มันวางอยู่ในท้องตลาดเนี่ย แน่นอนว่าอันดับต้นๆเลยนะฮะ
ครับ
เอาง่ายๆ Top ไฟว์ Top ทรี เนี่ย ยังไงก็ต้องมีแบรนด์ของประเทศจีนเนี่ยนะครับ ติดอันดับหรือว่าติดอยู่ในใจหรือว่าอยู่ในความทรงจำของเราด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณ
ผมหมดลงแล้วเหรอ
หมดแล้วครับอาจารย์ครับแหม
ยังไม่ได้โปรโมทมหาลัยหอการค้าไทยตอนนี้มาสมัครได้ปริญญาตรีโทยังไม่ได้พูดเลยนะ
กำลังจะบอกเลยไปช่วยช่วงท้ายๆสั้นๆ มีประมาณสักเกือบๆนาทีนึงครับอาจารย์
อ่ะไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วนะฮะเดี๋ยวหาว่าเราโปรโมทมหาลัยไม่พูดแล้ว
เออนะ
ครับ
เราเพราะเราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันมันมาเลยนะอาจารย์
เราไม่ผมไม่ได้แตะเลยผมยกตัวอย่างเฉยๆแล้วผมไม่ได้ยังไม่ได้โปรโมทมหาลัยแต่ว่าตอนนี้เปิดรับสมัครปริญญาตรีโทเอกไม่ไม่คุยแล้วเรื่องนี้ไม่คุยแล้ว
ได้ครับ ก็ไปสมัครกันได้นะครับ คุณผู้ฟังที่มีบุตรหลานนะครับ หรือว่าคุณผู้ฟังที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วอยากจะติดต่อปริญญาโท หรือว่าเรียนจบปริญญาโทอยากไปต่อปริญญาเอกนะครับ ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่ในช่วงนี้
ครับเรื่องนี้ผมไม่พูดครับเพราะวันนี้ตั้งใจไม่พูดฮะไม่พูด
ได้ครับ
เปิดรับสมัครอยู่ใช่เปิดรับสมัครอยู่
วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมามาพูดเรื่องนี้เลยนะ ได้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนผู้สนใจเข็มที่ระลึก งานฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเป็นที่ระลึกและใช้ประดับเป็นสิริมงคล ในมหามงคลพิเศษสมัยนี้ จำหน่ายราคาเข็มละ สามร้อย บาท เพื่อนำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายถวายโดยเสด็จพระกุศล ได้ที่ห้างบิ๊กซี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามได้ที่ Big C Call Center โทร หนึ่งเจ็ดห้าหก